ครับกับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2568 กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับสาระชุนี้ก็มี งัวเล่หลังจัดโปรขึ้นกำไรให้พ่อแม่พี่น้องครับเป็นวัวส่งฟรี200 กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับนอกเหนือจาก200 กิโลเมตรถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากได้ผมก็สามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศ ผมกล้าท้ากล้าการันตีว่าคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนเลยครับพี่น้องครับ เฉลี่ยแล้ว ถือโคมละ หมื่นบ่หลายครับพี่น้องครับแต่ว่าต้องเป็นยกทั้งหมด3โคมเลยครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ065-207-6884พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ บริหารว่าเมืองงัวครับพี่น้องครับเงิน 40,000 ได้งัว6ตัวเป็นงัวแบบใดเนี่ยรูปแบบลักษณะใดสายพันธุ์ใดเดี๋ยวผมสิอธิบายพ่อสังเขปให้ทราบกันครับตัวใดมีตำหนิผมสิบอกสิกล่าวแจ้งไปเลยนะครับพี่น้องครับ เมื่อเมืองโคมแรกนี่ก่อนครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกผูงัวลูกแรกสายพันธุ์เป็นไทยกลางพื้นบ้านเท่านี้ครับพี่น้องครับลูกก็เป็นลูกผสมบามัน นี่ครับลูกไส้อายุ2 เดือนกว่า แม่เป็นแม่ไม่แม่สูง125บวกไปหา130บวกลบได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับอยากให้มันจะชัด บ่แยกเลยครับแยกมันจะเป็นงัวแพงครับพี่น้อง เอาไปขายต่ออยู่บ้านก็ได้ครับพี่น้องครับนี่ครับ เพราะว่าโคมใหญ่มัน2โคมมันขายได้อยู่แล้วครับ บัดนี้โคมที่2เป็นแม่ลูกเมียแม่เป็นซาโลเล่ ลูกเป็นบามันอายุสิเข้า2 เดือนแม่สูง135บวก นี่ครับแม่มีนมติงนะครับโคมนี่ครับ นี่โครงสร้างใหญ่ๆครับพี่น้องครับ บัดนี้เมืองโคมที่3ลืมบอกลูกตัวที่2นะครับพี่น้องครับอันนี้ก็ลูกตัวที่2แม่ลูกเมียลูกตัวที่2แม่สูง135บวกแม่เป็นไทยไง ลูกสาวเป็นลูกผสมบามันแม่อ้างๆพลๆดูหมู พาเมืองลูกสาวครับลูกสาวอายุ3 เดือนกว่าแต่ว่าตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับเงิน 40,000 บาทนะครับพี่น้องครับ เฉลี่ยแล้วถือโคมละ13,000 กว่าบาทครับพี่น้องครับ 13,300 กว่าบาท นี่ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องเอาไปขายต่ออยู่บ้านก็ได้ครับพี่น้องครับหรือว่าสิเอาแม่เข่าขุน เอาแม่เข่าขุน จงลูกไว้เป็นกำไรก็ได้หรือแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเอาไปเห็นแม่พันธุ์ก็ได้ครับ นี่ครับ จัดโปรให้เรางดต่อนะครับพี่น้องครับถ้าซื้อบ่ได้ก็บอกผ่านครับกับงัวลักษณะนี้เกรดนี้ครับพี่น้องครับ ราคาพื้นๆแบบงัวไทยเลยครับพี่น้องครับ สาเหตุที่ขายได้ราคานี่บอกเลยว่าขายงัวเนื้อออกได้ก็ต้องขายได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ให้สิทธิ์คนพร้อมจบเลยครับกับราคานี่ครับบ่หลายใหญ่ห้างครับงัว6ตัวแม่ลูก3คม 40,000 บาทเพียงๆเลยครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมงย้ำเบอร์โทรที่นึงครับ065-207-6884พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ ก่อนที่ซื้อปรึกษากันภายในครอบครัวพ่อแม่ลูกเมียปรึกษากันผัวเมียปรึกษากันครอบครัวปรึกษากันเห็นดีน้ำกันเรายกโทรศัพท์กดขึ้นมาหาผมครับพี่น้องครับ ถ้าบ่เห็นดีน้ำกันอย่าซื้อไปเด็ดขาดครับผู้ผมไปส่งกับปวดหัวครับพี่น้องครับ นี่ครับแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ กล้าท้ากล้าการันตีความคุ้มค่าครับพี่น้องครับ ซื้อแม่แถมลูกแล้วครับคลิปนี้ครับ ครับเมืองชาติครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ